วันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์ ประเทศไทยได้ส่งทหารอาสาสมัครไปสู้รบในแนวหน้าของสงครามโลกครั้งที่ 1 และยังต้องเข้าร่วมในการสู้รบและทำสงครามอีกหลายครั้ง ทำให้มีจำนวนทหารผ่านศึกเพิ่มขึ้นอีกมาก จึงได้จัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขึ้น ประกาศใช้พระราชบัญญัติองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2491 จึงได้ยึดถือเอาวันที่ 3 กุมภาพันธ์ เป็นวันทหารผ่านศึก ตลอดมามีพิธีวางพวงมาลา ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งสร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์แด่ผู้เสียชีวิตครั้งกรณีพิพาทอินโดจีน เมื่อปีพุทธศักราช 2483 ถึงปีพุทธศักราช 2484 และเป็นอนุสาวรีย์กลางแห่งการเทิดเกียรติวีรชน แด่ทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ตำรวจ และพลเรือนที่เสียชีวิตในการสงคราม สโมสรสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก ซึ่งเป็นสาขาขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ได้ดำเนินการจัดทำดอกป๊อปปี้สีแดงออกจำหน่าย เผยแพร่ตามแบบอย่างของประเทศอังกฤษ และประเทศในโลกเสรีเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2512 รายได้จากการขายดอกป๊อปปี้นี้ได้นำไปเป็นทุนสำหรับใช้จ่ายในการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและครอบครัว ดอกป๊อปปี้ได้บานแล้วในเมืองไทย เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2512